สวัสดียามเช้าตอนเช้าที่ฝนตกริน โปะเปะโปะเปะค่ะพี่น้อง นี่เป็นทรงสีตื่นแต่เช้า เมื่อวานนี้บ่ทันใส่บาตร มีเวลาเหลือเฟือ ว่าเมื่อคืนนี้นอนแต่หัวค่ำมาก ฟังเสียงฝนไปก่อน เสียงฝนโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ มื้อนี้น่าจะ โอ้ มื้อนี้หลวงพ่อบ่บิณฑบาต เพราะว่าถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ น่าสิมีการทำกับข้าวแล้วก็ฝากอาหารไปวัด ไปจังหัน ภาษาบ้านเฮาเนาะ เสียงสิค่อยจักหน่อย เพราะว่าบ้านเพิ่นบ่ทันตื่น เช้านี้นึ่งข้าวแล้วสิฟ้าวไปปลูกพริกให้พี่น้อง อากาศพอดีเลยนะ เป็นแบบนี้ เมื่อคืนนี้นอนเสียดาย เพราะว่าก็ไปงานขาวดำมานะคะ เมื่อวานนี้ ค่ำ ก็เลยบ่ได้ไปปลูกพริกที่ซื้อมาไว้ ปลูกบ่ทันแล้ว เหลือหลายนะคะ แผงหนึ่งน่ะบ่ทันปลูกเลย อีกแผงหนึ่งน่ะปลูกได้ เพิ่งปลูกได้สี่ห้าแถว มื้อนี้น่าจะปลูกให้แล้วแผงหนึ่ง เพราะว่าบรรยากาศได้ บรรยากาศแบบนี้ปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวน้องจะเหี่ยวจะตาย น้องจะติดเลย ก็เลยตื่นเช้าดีใจมากกับอากาศแบบนี้ นึ่งข้าวก่อน พากันไป เป็นโอกาสดีวันนี้ฝนตกริน บรรยากาศถูกใจหลาย ต้องของข้าวมันไปใส่ ไปหากล่องข้าว น่าจะมีปลาทอด ไปวัด วันนี้วันที่ 23 แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะได้ไปบ้านแพง สิ่งที่ห่วงก็คือยาย ว้าย ต้องตัดสินใจเด็ดขาด ห่วงก็ต้อง เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้สิเป็นตาเบิ่งบ่ล่ะ คือบ่มีสาระเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเด้อพี่น้อง ได้ยินบ่เสียง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ แม่ลุงกับสุดด้วยกันเรื่องคอนเทนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ ให้ก้อยให้กำลังใจทุกๆ ท่านเลยนะคะ คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เฮ็ดงานบ้านต่อ ไปแล้วค่ะ